สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งนะ ตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ในร้านอาหารนะ แต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งฮะเมื่อกี้ตอนที่อาหารเสิร์ฟมาเนี่ยเราไม่มีเวลาที่จะถ่ายวิดีโอกันทีเดียว ซึ่งตอนนี้อาหารเสิร์ฟมาเรียบร้อย เราทานกันเรียบร้อยแล้วก็เหลือแต่ซากนะครับ Nothing left. ครับคุณผู้ชมครับอยากจะบอกว่าอาหารทะเลที่นี่ฮะถูกมากๆฮะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยถูกกว่าที่เมืองไทยอีกนะครับซึ่งเอ่อผมรู้สึกชอบที่นี่เป็นอย่างยิ่งฮะหวังว่าเร็วๆนี้คงจะได้มาที่นี่อีกนะฮะและคืนนี้นะฮะต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะฮะเริ่มจากแดนย่านะครับผมแคนดี้ เบน บอสโก แล้วก็ตากล้องนะฮะ ตากล้องเจมส์ครับ ขอบคุณมาก ๆ นะฮะที่ทำให้อาหารมื้อนี้วันนี้อร่อย และเป็นมื้อที่พิเศษมาก ๆ นะฮะแล้วก็ขอบคุณที่พามาเมืองจีนครั้งแรกนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับอารอนชวนชิมในเทปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
来来算一下。